อ่ะ โอเคครับผมสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับทุกเข้าสู่ช่อง แทรกเตอร์โดม Channel ครับผม เอ้าวันนี้มีผานมานำเสนอนะครับเป็นผานบุกเบิกนะผานบุกเบิกตัวนี้ผมก็ไม่ทราบค่ายว่าค่ายอะไรเหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็นผานอ่าใบยี่สิบหกนิ้วนะครับสามใบนะครับสองหกสามนะครับจะเป็นรูสลักใหญ่นะครับถ้าเป็นของเจนคูโบต้าก็จะใส่ตั้งแต่ เอ็ม ยู นะครับหรือว่าจะเป็นอ่าถ้าถ้า เอ็ม ยู ก็จะเป็น เอ็ม ยู สี่เก้าห้าห้าห้าเจ็ด ตัวนี้ใส่ได้นะครับผม โครงเบื้องต้นผมวัดแล้วน่าจะเป็น อ่าโครง หน้าโครงสามนะครับตัวนี้สามประมาณสามคูณสามจุดห้าหรือคูณสี่ประมาณนี้นะครับแต่ว่าหน้าความกว้างตัวนี้นะครับสามนิ้วนะครับ อ่าตัวนี้สามนิ้วนะครับ โครงโดยรวมก็ถือว่าสวยนะครับไม่มีรอยเชื่อมนะครับผมก็จะมีแต่แค่ตรงนี้นะครับเขาขยับนะครับจากจากมันอยู่ประมาณนี้นะครับเขาก็ขยับมาไว้ตรงนี้ นะครับก็อาจจะมีรอยเชื่อมแต่เขาก็เก็บสีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับป้องกันสนิมแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับเพื่อที่ว่าถ้าสมมุติว่าเราใส่เป็นสีจะขยับสุดได้นะครับ ตัวนี้มันผมไม่มั่นใจว่ามันมันน่าจะเป็นสามโครงสี่นะครับผมเพราะว่าโครงยาวนะครับ ตอนนี้ใบผานลูกหลังเหลือยี่สิบห้านิ้วนะครับลูกหน้าเหลือประมาณยี่สิบสี่ นะครับ ประมาณยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ประมาณนี้แหละนะครับผมยี่สิบสี่กว่าๆอยู่นะครับแต่ลูกนี้เหลืออยู่ยี่สิบห้านิ้วนะครับคมเต็มๆนะครับ ตัวนี้ใช้งานได้ปกตินะครับลูกปืนโดยรวมผมให้ไปที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับลูกปืนแน่นดีอยู่นะครับผมแล้วผมพามาดูกันสึกกันบ้างนะครับ กันสึกตรงนี้นะครับอ่ากันสึกก็เหลือเยอะอยู่นะครับกันสึกก็ถือถูกใช้งานไปนิดหน่อยนะครับ ลูกนี้ก็เหลือประมาณนี้นะครับส่วนมากลูกหลังนะครับสำคัญนะครับลูกหลังสำคัญ นะกันสึกลูกหลังจะสำคัญที่สุดนะครับ นะ ก็รอยเชื่อมนะครับเดี๋ยวผมพาดูรอยเชื่อมก็จะมีตรงนี้นะครับจุดที่หนึ่งนะครับเขาแค่เชื่อมอ่าตัวล็อกบูทใหม่แค่จุดเดียวนะครับน่าจะมีแค่นี้แหละนะครับ ตามที่ผมดูนะครับอ่ะนี่ครับเขาเชื่อมตัวนี้ตัวล็อกบูทใหม่เฉยๆนะครับผม นะ อ่ะ เขาน่าจะทำบูทใหม่นั่นแหละนะครับผมตัวเก่าน่าจะขันมาออกเขาน่าจะ ถอดออกแล้วก็เอาเอาตัวใหม่มาใส่นะครับเอาตัวอ่าตัวแกนข้างในมันนะครับไม่ใช่แกนข้างในไอไอตัวล็อกเนี่ยกลมๆข้างนอกเนี่ยใช่ไหมมาใส่ใหม่นะครับนะ ตัวนี้ไม่ถือว่าเป็นตำหนินะครับยิ่งทำมายิ่งแน่นนะครับแต่ว่าเดี๋ยวมันยังไม่เก็บสีเฉยนะครับมันจะเป็นสีดำนะครับ ตัวนี้ก็ใส่แหวนรองให้นะครับใส่แหวนรองให้ น็อตจับห้าตัวนะครับจริงก็หกตัวนะมันจะเจาะตรงนี้ใส่นะครับแต่จะเป็นฝั่งนู้นสามแล้วก็ฝั่งนี้สองนะครับตอนนี้น็อตล็อกตำแหน่งนะครับน็อตล็อกตำแหน่งมาให้สองตัวนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับสภาพเอาราคานะครับราคาตัวนี้อยู่ที่ สองหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับ สองหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับสองหกสามนะครับต่อรองกันได้ นะครับผมนะ เอาเดี๋ยวพาดูตัวนี้ดูไหมครับอันนี้สองสองสี่ นะครับสองสองสี่ผมล้มลงนะครับเช็คลูกปืน อ่า เอาลูกปืนให้ลูกค้าดูนะครับลูกค้าไม่เชื่อว่าลูกปืนแน่นไม่ใช่ไม่เชื่อหรอกลูกค้าไม่มั่นใจก็เลย ล้มลงโยกให้ดูนะครับผมนะ อ่าตัวนี้ก็ ดี พี สองสองสี่ เอฟ นะครับตราช้างตัวนี้สองหมื่น สองหมื่นแปดพอวันนี้นะครับสองหมื่นแปดนะ ตัวนี้สวยครับสภาพสวยๆเดิมๆนะครับผม อ่าตัวนี้สองหกสามสภาพประมาณนี้นะครับคร่าวๆ โครงยาวโครงใหญ่นะครับถ้าเป็นคูโบต้าก็ใส่ เอ็ม ยู นะครับ เอ็ม ยู สี่เก้า เอ็ม ยู ห้าห้า เอ็ม ยู ห้าเจ็ด นะครับหรือว่าจะเป็น เอ็ม หกสิบ เอ็ม เจ็ดสิบ จะใส่ตัวนี้ได้นะครับนะ เพราะถามว่าจริงๆอ่ะสเปคสองหกสามอ่ะมันจะเป็นของ เอ็ม เจ็ดสิบ นะครับแต่ว่า โครงตัวเนี้ยมันจะเล็กกว่า ดี พี สองหกสาม เจ ของตาช้างอยู่นะครับมันก็เลยจะใส่พวกหกสิบแรงหรือว่า เอ็ม ยู ได้นะครับเราก็ทดใบลงเป็นยี่สิบสี่นิ้วจริงๆไม่ต้องทดก็ได้ครับผมใช้ใบชุดนี้แหละนะครับใบชุดนี้ก็ใช้งานได้ปกติอยู่นะครับผมเพราะว่าใบค่อนข้างเหลือเยอะอยู่นะครับถ้าถอดออกก็เสียดายนะครับถอดออกก็เสียดายเพราะใบแบบคมเต็มๆเลยครับเนี่ย เขาไถมาคมกำลังดีเลยนะครับ รู้สึกว่าเขาแต่งไว้ดีนะเขาจะแต่งแบบใหญ่แล้วก็ลงมาเล็กเรื่อยๆนะครับนะ เวลาปรับจะปรับตั้งง่ายนะครับถ้าแต่งมาแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีตำหนิอีกจุดหนึ่งก็จะเป็นบริเวณชุดหูลากนะครับตรงนี้ อ่าแขนข้างมันเบียดนะครับแขนข้างเขาเบียด เนี่ยมันก็จะเหลือบางหน่อยแต่ว่าให้หลุดมันก็ไม่หลุดหรอกนะครับมันยังใช้ได้อยู่นะครับบูทตรงนี้ นะครับมันมันโดนเบียดนะครับเบียดฝั่งซ้าย นะครับมันจะโดนเบียดฝั่งซ้ายนิดนึงนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับสภาพเบื้องต้น นะครับรอยเชื่อมก็จะมีนี่แหละนะครับผมเขาทำมาให้ใหม่นะครับ นะ เดี๋ยวถ้าผมมีเวลาก็จะเก็บสีให้นิดหน่อยนะครับเก็บสีบริเวณที่เชื่อมนั่นแหละนะครับไม่ได้เก็บหมดโครงหรอก นะครับอันนี้เป็นสติกเกอร์ติดให้ใหม่เฉยนะครับสติกเกอร์ตราช้างนะครับ นะ ผ่านสภาพดีอยู่นะครับผมราคาก็ถือว่าพอใช้งานนะครับ ราคาดีเลยแหละนะครับราคานี้ผมว่าถูกอยู่นะครับถ้าเป็นผานสามใบยี่สิบหกนะครับ นะสองหกสาม เอาสองหมื่นสองพันห้าร้อยนะครับท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับที่เบอร์โทรศัพท์ศูนย์หกหนึ่งหกศูนย์ห้าศูนย์เก้าหกนะครับโดมแทรกเตอร์อำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีนะครับไม่ไกลก็จัดส่งได้นะครับอุดรหนองคายสกลนครหนองอ่าแล้วก็อะไรขอนแก่นนะครับหรือว่าบึงกาฬอย่างนี้ไม่ไกลก็พอจัดส่งกันได้นะครับผมอ้าวโอเคนะครับสองหมื่นสองพันห้าร้อยท่านใดสนใจติดต่อเข้ามานะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้ให้ใต้คลิปด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับผมครับขอบคุณครับ